เรื่องนี้ต้องบอกว่าทางด้านของคุณพุทธแล้วก็คุณไอซ์ค่ะถึงกับจุกอกนะคะ หลังจากที่กล้องวงจรปิดเนี่ยเฉลยเหตุการณ์ทุกอย่าง คือทั้งคู่ก็บอกว่าหากรู้เร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะทัน แล้วก็ฝากข้อคิดในเรื่องของคุณนัทปงไว้เตือนสติด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าจากกรณีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนพร้อมกับกำลังสายตรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้มีการเข้าปิดล้อมและตรวจสอบภายในบ้านของผู้เสียชีวิต ก็คือนายณัฐวุฒิปงลังกา หรือว่านัทปงนักข่าวช่องดังนะคะ ที่เอ่อล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของเพจอรรถรสก็มีการออกมารายงานบทสรุปของคดีคุณนัทปงทั้งหมด หลังจากที่มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเตรียมที่จะปิดคดีแล้วก็เอ่อทำเรื่องฌาปนกิจศพต่อไปค่ะ โดยรายละเอียดนะคะ มีการระบุข้อความค่ะบอกว่า บทสรุปการเสียชีวิตณัฐวุฒิปงลังกาจากรายการพุทธทอล์กของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ทางด้านของตำรวจพิสูจน์หลักฐานกู้ข้อมูลครบทุกมุม ยืนยันช่วงเกิดเหตุอยู่ลำพังไม่มีการทำร้าย พร้อมกับมีการคลี่คลายทุกข้อสงสัย ก่อนที่ทางด้านของครอบครัวจะเดินหน้าพิธีฌาปนกิจ ทางด้านของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและทีมสืบสวนสามารถกู้ภาพได้จากกล้องวงจรปิดภายในบ้านครบทุกจุดย้อนหลังหนึ่งเดือน ภาพทั้งหมดสอดคล้องกับคำให้การพยานและตอบข้อสงสัยสำคัญได้จนครบถ้วน แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือจากภาพวงจรปิดเนี่ยสามารถยืนยันได้ว่าในช่วงเกิดเหตุคุณณัฐวุฒิอยู่เพียงลำพัง ไม่ได้มีบุคคลอื่นเข้าไปในห้องและไม่ปรากฏการทำร้ายร่างกายใดๆ ต่อมาค่ะ เรื่องราวของกล้องวงจรปิดอีกเช่นเดียวกัน กล้องวงจรปิดบันทึกชัดเจนตั้งแต่นัดเดินลงจากบันได เลี้ยวเข้าห้องเล็กชั้นล่างก็คือห้องที่เกิดเหตุ และเหตุการณ์ภายในห้องถูกบันทึกไว้ครบทั้งหมด ในเรื่องของกรณีคำให้การนะคะ บอกว่าได้ยินเสียงกรนเนี่ยช่วงประมาณสักประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง แพทย์และตำรวจสรุปว่าเป็นปฏิกิริยาการหายใจเฮือกสุดท้ายของร่างกายจากสารเคมีไม่ใช่การนอนหลับตามปกติ ส่วนในเรื่องของรอยเข็มที่พบตามร่างกายของคุณนัทไม่ใช่จากการถูกฉีกทำร้าย แต่เกิดจากทีมกู้ภัยที่พยายามจะช่วยชีวิตหรือทำ ซี พี อาร์ นานกว่า สามสิบ นาที และสุดท้ายก็คือ เหมือนว่าให้แทงแทงเข็มนะคะ ให้สารน้ำแล้วก็ให้ยากระตุ้นหัวใจ ในส่วนของประเด็นถุงสารพิษเนี่ย ตำรวจก็ยืนยันว่าเพียงเหมือนพบเพียงแค่ถุงซิปล็อกใสๆหนึ่งใบเท่านั้น ส่วนซองยาที่ปรากฏในข่าวเนี่ยเป็นการแบ่งสารออกจากถุงเพื่อเอาไปส่งตรวจ เรื่องของถุงสารดังกล่าวเนี่ยถูกพบบริเวณหลังหัวนอนชั้นล่างใกล้ๆกับโต๊ะคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นจุดที่คุณนัทเนี่ยลงมานอนบนโซฟา แล้วผลตรวจเนี่ยก็มีการยืนยันว่าสารในถุงและสารที่พบในร่างเป็นชนิดเดียวกันและตรงกันทั้งหมด ข้อมูลจากโทรศัพท์ของคุณนัท บิ๊ก และต้นรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดสอดคล้องกันว่ามีการนำสารดังกล่าวเข้าไปวางในห้องนั้นจริงๆ แล้ววันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน และแพทย์ก็เข้าไปตรวจบ้านอย่างละเอียด โดยมีการเชิญผู้เกี่ยวข้องแยกกันชี้จุดเพื่อไม่ให้ข้อมูลปะปนกัน รวมถึงมีการลำดับผู้เข้าชี้จุดก็คือ ครอบครัว ต้น ไอซ์ กิจ และทีมกู้ภัย ส่วนบิ๊กไม่ได้มาเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยบิ๊กติดสอบ ในระหว่างการตรวจสอบเนี่ยก็ครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่เมื่อรับทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดจากหลักฐาน ก็มีอาการตัวสั่นด้วยความเสียใจ และบรรยากาศในห้องประชุมเป็นไปอย่างสะเทือนใจณตอนนั้น รวมถึงมีการเปิดพินัยกรรมแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องตกเป็นของครอบครัวไม่ได้ยกให้บุคคลอื่นตามที่มีข่าวลือกัน ในส่วนของคุณนัทเนี่ยเก็บของสำคัญที่คุณพุทธเคยมอบไว้ให้ในตู้เซฟอย่างเรียบร้อย จากหลักฐานทั้งหมดพุทธไอซ์แล้วก็ครอบครัวเนี่ยยอมรับข้อสรุปทางคดี ร่างถูกถอนอายัดและเดินหน้าประกอบพิธีทางศาสนา โดยมีการกำหนดฌาปนกิจณวัดกล้วยบางกลวยจังหวัดนนทบุรี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ก็จะมีการประชุมเพลิง ส่วนในวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ก็จะมีการเก็บอัฐิ ซึ่งทางด้านของคุณพุทธแล้วก็คุณไอซ์ค่ะ บอกว่าถ้าหากว่ารู้ความจริงเร็วกว่านี้อาจจะหยุดเหตุการณ์ได้ แล้วก็ฝากข้อคิดเอาไว้เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าหากว่าเอ่อรักหรือว่าห่วงใครเนี่ยอย่าไปรอเวลา เพราะชีวิตไม่แน่นอนอะทางด้านของเพจอรรถรสเนี่ยก็มีการสรุปข้อมูลออกไว้เป็นข้อๆนะคะ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการปิดจบคดี แล้วก็ไม่ได้มีใครติดใจเรื่องราวอะไร เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยค่อนข้างจะเห็นภาพแล้วก็เห็นข้อมูลอย่างครบถ้วน หลายๆคนก็ไม่ได้มีการเอ่อระแคะระคายอะไรนะคะ เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมีหลักฐานบันทึกเอาไว้หมดแล้ว ก็ต้องขอให้คุณนัทค่ะไปสู่สุคตินะคะ ในขณะที่ทางด้านของคุณพุทธเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์เหมือนกันค่ะ บอกว่าบทสรุปการจากไปของณัฐวุฒิวงจรปิดสามารถกู้ได้หมดไม่พบคนที่ทำร้ายน้องเป็นความจริงที่ทุกคนยอมรับ ขอบคุณผู้บัญชาการภาคหนึ่งผู้การนนท์ ทีมนิติเวช ทีมนิติวิทยาศาสตร์ ดรธนกฤษ สำหรับคดีของณัฐวุฒิที่มีคำตอบอย่างเที่ยงธรรมครับ และทางด้านของคุณไอซ์ค่ะ ก็มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะคะ ว่าบทสรุปคดีของพี่นัทปงหลักฐานชัด แล้วพี่เขาเนี่ยก็เลือกไปอย่างสงบกล้องในห้องเห็นทุกอย่าง และงานนี้ทั้งคู่ก็อย่างที่บอกค่ะ บอกว่าถ้าหากว่ารู้ความจริงเร็วกว่านี้ก็อาจจะหยุดเหตุการณ์ได้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารักใครหรือว่าเราห่วงใครอย่าไปรีรอเพราะชีวิตของเราเนี่ยไม่แน่ไม่นอน ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนัทณัฐวุฒิด้วยค่ะ
เอามาเลยทุกอัน
แต่ไม่ได้ไม่เอามาไกล
เอาหรือยังเอายังพร้อมยัง
มันต้องกดไอ้นี่มันต้องมีคนหนึ่งกดไว้
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้การสพทหนึ่งนะครับ ชี้แจงกรณีที่มาปฏิบัติในการตรวจที่เกิดเหตุซ้ำวันนี้ครับ เชิญพี่ตุ้ยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือได้ทางทางพนักงานสอบสวนนะคะ ก็ได้ประสานมาให้พิสูจน์หลักฐานนะคะ เข้ามาร่วมตรวจนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรีนะคะ แต่ว่าเอ่อเราก็ได้เอาเจ้าหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานของศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งมาร่วมตรวจนะคะ โดยที่เราได้เอาเจ้าหน้าที่จากงานยาเสพติดนะคะ แล้วก็งานเอ่อเคมีเอ่องานเคมีฟิสิกส์นะคะ เจ้าหน้าที่ที่เกิดเหตุนะคะเอ่อมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกลุ่มงานคอมพิวเตอร์นะคะ มาเข้าร่วมตรวจแล้วก็เราก็ได้เอ่อร้องขอให้ทางเจ้าหน้าที่ของงานยาพิษนะคะ ของกองพิสูจน์หลักฐานกลางเข้าร่วมด้วยนะคะเอ่อเพื่อมาตรวจหาว่าเอ่อมีสารพิษหรือหรือสารไซยาไนด์เนี่ยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้างค่ะ
ครับ
เอ่อ
จากการตรวจเป็นไงครับ
ที่ตรวจพบมันนี้เป็นไงบ้าง
จากการตรวจน่ะก็จากจากเอ่อทางพนักงานสอบสวนได้สอบสวนนะคะ แล้วก็ก็จะเห็นว่าเราก็พบอย่างที่ทางผู้ผู้เกี่ยวข้องนะคะ ได้แจ้งไว้นะคะ ก็จะมีถุงแล้วก็มีถุงไซยาไนด์ซึ่งเราตรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ยเอ่อด้วยทาง chemical เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสารไซยาไนด์จริงนะคะ แล้วก็ได้ตรวจทางเอ่อด้วยด้วยเครื่องมือจากรถ mobile lab เนี่ยนะคะ ก็จะมีเครื่องมือที่สามารถตรวจได้ว่ามันเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ซึ่งซึ่งตรงกับโพแทสเซียมไซยาไนด์ที่ที่ได้นำชี้ไป
ครับ
ค่ะ ที่ทางกิตติศักดิ์ได้นำชี้ไปในในในเบื้องต้น
ก็คือ ซองที่สพทเข้าไปตรวจเก็บวันนี้ก็ตรงกับที่พนักงานสอบสวนได้ถ่ายรูปไว้
ค่ะ
ในวันที่เข้าตรวจที่เกิดเหตุเดิมอยู่ที่เดิมใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่ใกล้ชิดพยานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยวันนี้ร่วมตรวจด้วยก็มานำชี้ว่าซองที่บรรจุเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม
ค่ะ ยังยังอยู่ใน
แล้วก็ทางสพทก็มาเก็บวันนี้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้นอกจากเอ่อไซยาไนด์เรามีอะไรที่ตรวจพบแล้วมีคำดูขัดแย้งกับคำให้การของพยานที่เราไปสอบบ้างไหมครับ
อันนี้ก็เป็นของในส่วนของพิสูจน์หลักฐานก็จะตรวจตรวจตามตามหลักวิชาการนะคะ ตามเท่าไปแต่ว่าก็คงจะต้องทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็คงต้องรวบรวมเอ่อเอ่อผลการตรวจพิสูจน์ของเรานะคะ แล้วก็ไปถ้าจะขัดแย้งหรือไม่ขัดแย้งคงจะต้องเป็นเรื่องพนักงานสอบสวนค่ะ
ครับ ครับก็คงมีแค่นี้นะ
อ่าในส่วนของเอ่อสารพิษที่พบในบ้านกับสารพิษที่ถูกนำออกไปข้างนอก ตรงกันไหมฮะ
ที่พบในบ้าน
ที่พบในบ้านกับที่พบที่เอาออกไปข้างนอกแล้วนำกลับมาให้คุณตำรวจนะฮะ
อ๋อเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์เหมือนกันค่ะ
ทดสอบแล้ว
คือไซยาไนด์มันมีหลายประเภท แต่ว่าที่ที่ตรวจพบคือโพแทสเซียมไซยาไนด์เหมือนกันค่ะ
จำนวนเท่าไหร่ครับกี่กรัม
อ๋อแล้วอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปตรวจละเอียดอีกครั้ง
อันนี้ตรวจ test เบื้องต้นก่อนค่ะค่ะ
ยังไม่ได้ชั่ง
แต่สามารถที่จะตอบเอ่อมีเครื่องมือที่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ค่ะ
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจากจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็จะเอาพยานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปสอบเพิ่มเติมในเรื่องการปฏิบัติวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรอผลทางการจากพิสูจน์หลักฐานหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมารวมกับพยานหลักฐานอื่นด้วย เรื่องผลการตรวจวัตถุจากศพ
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ข้อมูลที่เก็บกล้องวงจรปิดอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวคงจะมาสรุปได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เรียนชี้แจงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุในพยานหลักฐานที่เกิดเหตุยังอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ โดยเฉพาะซองเนี่ยวางในตำแหน่งเดิมที่พนักงานสอบสวนถ่ายรูปไว้
เจอภาชนะที่ผู้เสียชีวิตใช้ใช้ใช้กินหรือใช้ดื่มไหมครับ
นะครับ
เอ่ออันนี้ยังยังไม่อันนี้กำลังเข้าตรวจละเอียดอยู่ค่ะ แต่ว่าพอดีเอาได้เจออันนี้เราจะเห็นว่าทางทางทางนักข่าวสนใจก็เลยเอาออกมาให้ดูก่อนค่ะ
ตัวผู้ที่นำมาให้นี่สองช้อนชานี้บรรจุอยู่ในถุงประเภทไหนฮะ
จะไม่
ที่ใส่อยู่ในถุง
จำไม่ได้ไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่ที่ตรวจ
ก็เป็นเป็นเป็นจากถุงอันนี้แหละครับ
วันนี้
เขาตักเป็นตัวอย่างไป ไม่ได้สองช้อนชาเขาเขาใช้ใช้หลอดกาแฟ ตักไปบางส่วน
แล้วตัวคุณกอไก่นี่เอามาให้เมื่อปลายเดือนตุลาคมนี้จำนวนสองช้อนชานี่ใส่ถุงไหนมาฮะ
อันนี้เขาว่าถุง
ถุงเดียวกันครับ เพราะเมื่อกี้
ไปจุอันนี้เลยใช่ไหมครับ
พยานก็ได้มานำชี้ด้วย
ไอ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 ที่คุณท่านผู้การ
อันนี้คืออยู่ในนี้ค่ะ อันนี้คืออยู่ในนี้
อ่าไอสีขาวๆนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ สีขาวๆนี่ค่ะ ทีนี้เราก็เลยต้องใส่อย่างนี้ไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องนำไปตรวจลายนิ้วมือแล้วก็อะไรต่อไปค่ะ
ทำไมตักมาเยอะจัง
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับไป
ผู้การโชว์โชว์ไซยาไนด์หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องไปตรวจ
โชว์ไซยาไนด์ทิ้งไว้หน่อยได้ไหมครับ
เอาไม้เอาไม้ออก
เออ เอาเอาขวดที่ทดสอบมาใกล้ๆเลยครับ
ให้ดู
พี่ต้นขยับเอง
มองกล้องนี้หน่อยครับ มองตรงนิดนึงฮะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ